สวัสดีค่ะ แพทค่ะจาก RegentHome Car นะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับแพทอีกแล้วนะคะ สวัสดีแฟนเพจที่น่ารักทุกท่านด้วยนะคะ ใครเจอแพทในช่อง YouTube นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ มีคลิปดีๆก็จะแจ้งเตือนลูกค้าค่ะ หรือว่าใครนะคะที่กำลังชมแพทอยู่ทาง Facebook นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ วันนี้ค่ะแพทมารีวิวนะคะ เป็นรถนิสสันที่ <laughs> นิสสันเทียน่าเอาใหม่เอาใหม่ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแพทก็มารีวิวนะคะ เป็นรถ Nissan X-Trail นะคะ เป็นรุ่น สองจุดศูนย์ V ขับ สี่ นะคะ คันนี้ คันนี้เป็นสีเขียวค่ะ เขียวขี้มานะคะ ไม่ใช่ไม่ใช่ดำนะคะลูกค้า เป็นโทนเข้มค่ะ แล้วก็เอาใจอาจจะเป็นพวกหนุ่มๆนะคะ สายลุยนายทหารอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ออกแนวสีไม่ได้ค่อยมีมาบ่อยๆค่ะ ลูกค้าสีสวยนะคะ แล้วก็ โดดเด่นค่ะ คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ๆเลยนะคะคันตอนนี้ที่แพทรีวิวอยู่เนี่ยก็คือจะเป็นเอ่อรถที่เพิ่งเข้ามายังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันดีกว่าค่ะ ว่ารถที่แพทนำเข้ามาเนี่ยสภาพจะเป็นยังไงนะคะ ดีสมคำล่ำลือหรือเปล่าเราต้องเก็บงานตรงชิ้นไหนบ้างนะคะอ่ะเริ่มเลยนะคะที่ด้านหน้านะคะ ลูกค้าตัวนี้นะคะจะเป็นโฉมใหม่นะคะของ X-Trail นะคะเขาก็จะมาพร้อมกับไฟหน้านะคะ ลูกค้าเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ แล้วก็มีแบบ Daylight ด้วยนะคะ แล้วก็มีไฟตัดหมอกด้านล่างนะคะ ขอบเป็นโครเมียมเนาะ โลโก้นะคะขนาดใหญ่ของเขานะคะ สีสวยมากลูกค้า แล้วก็ขนาดไม่ได้ใหญ่มากเป็นรถ เอส ยู วี นะคะ ออปชั่นจัดเต็มแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้นะคะ มาตามมา คันนี้นะคะลูกค้าเป็น Nissan X-Trail นะคะ สองจุดศูนย์ V นะคะ ขับ สี่ นะคะ ปี สองพันสิบหก ค่ะ ราคานะคะก็อยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะคันนี้โอเคคันนี้รถสวยค่ะมือเดียวสภาพดีนะคะ ลูกค้าบอดี้เดิมรถเดิมนะคะ ไม่ผ่านการอุบัติเหตุแต่อย่างใดนะคะ เป็นรถที่รอเก็บงานอย่างเดียวนะคะ เก็บงานก็เล็กน้อยค่ะเพิ่งเข้ามาวันนี้เลย เดี๋ยวแพทจะพาไปดูรอบๆพร้อมๆกันนะคะ ว่าเดนมีเก็บงานอะไรบ้าง อันนี้คือเดิมๆนะคะ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยเนาะก็เดี๋ยวมีเก็บงานพร้อมพร้อมขายอีกทีหนึ่งนะคะ ปกตินะเรียกได้ว่าเป็นคลิปก่อนบำรุงก็ได้ค่ะ ที่น้องก๊อฟเคยทำนะคะ ปกติจะเป็นน้องก๊อฟแหละแต่ช่วงนี้น้องก๊อฟไม่ว่างนะคะ เพราะว่ารถรอปล่อยเยอะมากนะคะ แล้วก็มีไปต่างจังหวัดด้วยนะคะ น้องก๊อฟก็เลยต้อง คิว ซี อย่างเข้มงวดมากขึ้นนะคะ ก็วันนี้แพทก็เลยทามีโอกาสนะคะ ได้มาทำหน้าที่แทนตรงนี้นิดนึงนะคะ แต่อาจจะทำได้ไม่ดีพอแต่ก็รอดูนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวแพทจะพาชมในหลาย ๆ จุดเลยนะคะ ว่าต้องมีแก้อะไรบ้างนะคะ ในส่วนของล้อนะคะแพทว่าก็อาจจะต้องปัดแม็กนะน้องก๊อฟถ้าน้องก๊อฟเห็นอย่างเงี้ยน้องก๊อฟต้องให้ปัดแม็กแน่นอนนะคะแม็กเป็นแม็กเดิมนะคะของนิสสันนะคะ ลูกค้าแม็กนะคะเป็นขอบ สิบเจ็ด ค่ะยาง SUV นะคะ ลูกค้าอย่างดีนะคะของ Bridgestone ดอกยางเต็มนะคะยางพี่ว่าไม่เปลี่ยนนะเพราะว่าดอกยางยังเต็มอยู่นะคะพี่ดูปีก่อนแต่ปีสิบเก้าอ่ะเป็น Bridgestone นะคะเนี่ย
เดี๋ยวให้ก๊อฟจัดการให้
เดี๋ยวให้น้องก๊อฟเขาจัดการอีกทีนึงแล้วกันเนาะแต่ถ้าถามแพนนะคะ ลูกค้ายางปีสิบเก้านะคะ Bridgestone นะคะยางดีเนี่ยดอกยางดอกยางยังหนาอยู่นะคะ ก็แล้วแต่การพิจารณาของช่างเขาแล้วกันแล้วเนาะอ่ะโอเคตรงกระจกมองข้างนะคะ ลูกค้าอย่างดีนะคะ ไฟ แอล อี ดี นะคะ มีกล้องนะคะ รอบคันนะคะ คิ้วโครเมียมนะคะ ก็อยู่ในสภาพดีนะคะ ราว rack roll bar นะคะ ก็โอเคนะคะอ๋อนี่เห็นแล้วลักยิ้ม อ่ะนี่แก้งานแน่นอนนะคะลักยิ้มนะคะ แต่ส่วนตัวถังตัวรถนะคะ ก็คือโอเคสภาพดีเลยนะคะ มีแค่ลักยิ้มจุดเล็กน้อยนะคะ มีบ้างนะคะ ขับอยู่เดี๋ยวหินกระเด็นใส่อะไรเงี้ย ในช่วงของพวกนี้ก็โอเคนะลูกค้า ดูซิยางหลังอ่ะแม็กนะคะ อันนี้ก็โอเคเนี่ยต้องทำอยู่แล้วอ่ะถ้าทำก็ทำหมดเลยนะคะยางปีเดียวกันค่ะ รุ่นเดียวกันยี่ห้อเดียวกันนะคะ มาในส่วนของด้านหลังค่ะ สภาพดีนะคะ ป้ายเป้ยอะไรก็โอเค สภาพดีนะคะ ยางปัดน้ำฝนกระจกไล่ฝ้าสปอยเลอร์นะคะ โดยรวมคือโอเคนะคะ นี่มาพร้อมกันกับ park sensor ด้านหลังทั้งหมด สี่ จุดนะคะ แต่มีงานแก้ด้านหลังนิดนึงเนาะอย่างนี้เนาะอ่ะ มา ห้าแสนเก้าหมื่นห้าพัน นะคะ ผ่อนได้นานสูงสุดถึง แปดสิบสี่ งวดนะคะ ก็จะถ้าลูกค้าเครดิตดีนะ ก็จะผ่อนอยู่ที่เดือนละประมาณ แปดพัน กว่าบาท เก้าพัน นะคะ ลูกค้า ก็เดี๋ยวถ้าใครอยากปรึกษาเคสนะคะ ก็สามารถติดต่อทางช่องทางด้านล่างได้เลยนะคะอ่ะโดยรวมคือดีนะ แต่ว่าอันนี้ยางปัดน้ำฝนนะคะ ให้น้องก๊อฟเปลี่ยนอ่ะเสื่อมแล้วเสื่อมเสื่อมน้องก๊อฟเปลี่ยนนี่ยางปัดน้ำฝนเปลี่ยนนะจ๊ะอ่ะแล้วก็เนี่ยเป็นรอยด้านหลังกันชนหลังนะคะ งานนี้คืองานแก้นะ นี่ขับสี่ตัวนี้นะคะก็เป็นออโต้เช่นเดียวกันนะคะ ลูกค้าอ่าเบาะหลังสามแถวนะคะ ไม่ได้หลุดนะคะ แต่ว่ามันต้องเป็นอย่างนี้แหละ แล้วก็ดูดิ ฮะ
มันเพิ่งเข้ามาจริงๆ
รถมันเพิ่งเข้ามาจริงๆนี่ลูกค้า พวกเบลพวกอะไรพวกนี้ก็คืออันนี้พวกคราบสกปรกต่างๆนะคะ ปกตินะคะ ไม่มีอะไรนะคะ แล้วก็ไอ้นี่ต้องเลื่อนไป อ่ะโอเค นี่ ลูกค้าเมื่อก่อนหน้านี้เคยมีลูกค้าซื้อ X-Trail แพทไปใช่ป่ะ แล้วเขาก็ถามว่าน้องแพทยางอะไหล่พี่อยู่ที่ไหนแพทก็พี่ก็เลยบอกว่าอยู่ข้างหลังนะคะ เขาก็บอกว่าอยู่ตรงไหนอะข้างหลังพี่ไม่เคยเห็นเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ลูกค้านี่นะคะ ลูกค้าต้องแบบนี้ แล้วก็ยก มันต้องเลื่อนมันต้องเลื่อนเบาะหน้าไปนะ โอเค นี่ยางอะไหล่จะอยู่ตรงนี้นะคะ ลูกค้า แล้วเราก็ดูนะว่ารถเนี่ยมันมีบุบไหม นะคะ มีนี่นะดึงดึงอันนี้ออก นี่นี่นี่แบบนี้อ่ะ นี่ยางอะไหล่อยู่ตรงนี้นะคะ นี่ดูว่ามันมีรอยเจาะรอยชนหรือรอยแก้งานอะไรไหมนะคะ ในการดูรถนะคะ ว่ารถชนจมน้ำมาหรือเปล่า ผู้หญิงก็ดูได้ดูง่ายด้วยคือคือ แพทดูได้อะทุกคนก็คือดูได้ เพราะตอนแรกคือแบบเออมากไม่รู้จักอะไรสักอย่างแต่ตอนนี้คือดูไปแล้วนะคะ ดูง่ายนะคะ ลูกค้าดูนี่อะตามขอบน็อตดูหัวน็อตเลย คือมันง่ายๆในสติกเกอร์เดิมของเขาใช่ไหมหัวน็อตเนี่ยเนี่ยไม่มีรอยแงะรอยแกะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอันนี้คือเดิมหมดเลยนะคะ แล้วก็ไอ้พวกฝาโช้คหรือว่าไอ้ขอบประตูกระโปรงหลังเนี่ยลูกค้าก็ดูว่ามันเป็นสีเดียวกันไหมแล้วมันเป็นน็อตที่ขึ้นสนิมหรือเปล่านะคะ อันนี้มันคือคนละสีอยู่แล้วเข้าใจ แต่ว่าหมายถึงว่ามันตัวชิ้นชิ้นของเขาอ่ะมันเป็นสีเดียวกันไหมมีบุบสลายหรือว่าพวกเนี่ยอย่างเงี้ยเบี้ยวไหมอย่างเงี้ยคือเดิมเดิมหมดเลยเนี่ยเนี่ยคือเดิม ถ้ามันไม่เดิมนะลูกค้ามันจะเบี้ยว
หัวเราต้องครบ
หัวน็อตนะคะ ต้องครบนะคะ ลูกค้าไม่ได้หายไปหัวใดหัวหนึ่งนะคะ แล้วก็สีนะคะ ลูกค้าไม่จำเป็นจะต้องเป็นสีเดียวกันนะคะน็อตนะคะ มันไม่ได้มีสีเดียวในโลกนะคะ แล้วก็ถ้ามันสีเดียวกันกับพวกนี้แสดงว่ามันถูกพ่นมานะคะ อันนี้ไม่ใช่นะคะ ลูกค้าเดิมเดิมเดิมหมดเลยนี่เป็นรูรูกลมบล็อกก็คือรูที่มันมาจากโรงงานแท้ๆเลยนะคะ เนี่ยถ้าแพทดูได้ทุกคนก็ดูได้นะเนี่ยดูอย่างเงี้ย นี่อ่ะโอเค นี่อ่ะปิด เป็นออโต้นะคะ อย่างที่แพทบอกนะคะ ลูกค้าถ้าประตูหลังมันออโต้ก็ปล่อยให้มันทำงานแบบออโต้นะคะ ไม่ใช่แบบว่ารีบร้อนเปิดปุ๊บไม่ทันใจดึงกระชากพังแน่นอนนะคะ ใช้งานได้ไม่นานนะคะ ตัวนี้นะคะข้างๆอ่ะคันนี้มีรอยไหมไม่มีนะ ฝั่งนี้ก็แทบจะไม่มีอะไรเลยนะคะ ก็บอกสบายแล้วมีพี่แพททำรีวิวรถก่อนบำรุงให้นะคะ นี่ สวยเลยลูกค้ายางก็คือยางยี่ห้อเดียวกันอันนี้แทบจะไม่ต้องทำเลยเลยอะ หลังคา ให้ดู เอาเอา โอ้ยลูกค้าหลังคาสวย ไม่มีรอยไม่มีบุบนะคะ หลังคาไม่ต้องทำเลยก็ได้นะคะ แค่ขัดล้างทำความสะอาดอย่างเดียวนะคะ หลังคาไม่ต้องทำเลยเลย ไม่มีบุบแล้วก็ไม่มีเอ่อรอยด่างด้วยนะคะ หลังคาสวยหลังคาสวยคันนี้สวยอะ คันนี้แบบไม่ต้องทำอะไรเยอะทำอะไรเยอะเลย เพราะว่าเท่าที่เห็นเมื่อกี้นะคะ ก็จะมีแค่สะเก็ดหินลักยิ้มอะไรต่างๆนะคะ อ่ะดูภายในกันไหมไป ด้านในนะคะก็ตามการใช้งานค่ะลูกค้าเบาะนะคะ พอเราใช้ไปนานๆอ่ะเนาะมันก็จะต้องมีการเสื่อมสภาพบ้างเป็นธรรมดานะคะ แต่เนื่องจากเบาะแท้นะคะ หนังแท้นะคะ ลูกค้ามันจะมีรอยแตกนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวตรงนี้แพทเก็บงานให้นะคะ เจ้าของคนต่อไปนะคะ ต้องได้รถสวยสภาพดีแน่นอนนะคะพวงมาลัยหุ้มหนังจ้า ไม่มีรอยนะคะ มีรอยแตกนิดหน่อย ถ้าอยากให้เก็บก็เก็บให้ได้นะคะ แต่ว่าว่ามันไม่ซีเรียสนะแพทจะไม่เก็บนะในส่วนของตรงนี้นะคะ เพราะว่ามันไม่ได้เยอะมากนะคะ ไม่ได้เยอะมาก แต่ถ้าใครอยากให้เก็บก็บอกได้นะคะ แล้วก็ในส่วนของจอนะคะ ดูซิใช้งานได้ปะ ใหม่จริงนะลูกค้า ใหม่จริงๆนะเนี่ย ขยะอย่างนี้นี่อยู่เลย เอส ดี card โอเค อยู่ที่เราเอง มันต้องใช้ เอส ดี card นะคะ แอร์นะคะ ปรับแยกซ้ายขวาได้นะคะ มี Navigator นะคะ ลูกค้า รู้สึกแอร์ไม่เย็น อ๋อ เย็นแล้ว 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 อ๋อ โอเค เขาก็จะปรับนิดนึงนะ ลูกค้า ให้เขาให้เวลาในการทำงานของเขานิดนึงนะ โอเค แอร์เย็น ลมที่ออกมาคือเย็นเฉียบนะคะ อ่า แล้วก็ภายในจะตกแต่งด้วย เคฟลาร์นะคะ รู้สึกคนนี้นะคะ เหมือนไม่ค่อยมีคนนั่งข้างๆเลยนะ ลูกค้า เพราะว่าเบาะข้างๆนะคะ มัน มันยังสภาพดีอยู่เลยอะ แล้วก็ยังยังแข็งอยู่เลยอะ ไม่เหมือนคนนั่งฝั่งนี้นะ เหมือนรู้สึกว่าโสดนะคะ หรือว่านั่งคนเดียวนะ นี่ขับสี่ขับสี่ยังไงนี่มีปุ่มขับสี่ด้วยนะคะ เกียร์ออโต้นะคะ ลูกค้า แล้วก็ขับสี่มีปุ่มลงเขาด้วย เออแพทพาดูรถสวยมาเยอะแล้วนะลูกค้า ก็เลยพามาดูรถแบบดีบ้างนะคะ ก็ดูหน้าน้องก๊อฟเยอะแล้วก็อาจจะเบื่อนะคะ มาดูหน้าแพทบ้างนะ โอเค ก็อยากอยากทำได้หลาย ๆ อย่างนะคะ อยากพามาดูนะคะ เพราะว่าบางทีอะแพทรีวิวแต่รถสวยใช่ไหมว่าอุ้ยอันนั้นก็สวยแล้ว อันนี้ก็สวยแล้ว เก็บงานก็สวยแล้ว อยากดูบ้างว่าสภาพเดิมๆอะเป็นยังไงนะคะ เพราะว่าแพทมีลูกค้านะลูกนะลูกค้า คือน้องพี่อยากได้เดิมเลยอะเดิมที่แบบ น้องซื้อมาจากคนนั้นนะมันมายังไง คือเพราะว่ารถเนี่ยมันเป็นรถที่ใช้งานต่อเนื่องไงลูกค้า คือเขาอยากได้แบบเดิมๆสีถังเดิมเจ้าของมือเดียว มีนะ ไม่ต้องเก็บงานเลยมาถึงเจอปุ๊บแพทพี่เอาคันนี้เลย อย่างเงี้ยมีนะคะ แล้วก็มีเยอะด้วยนะคะอ่ะทีเราไปดูข้างหลังกันดีกว่า นี่ในส่วนของเบาะหลังนะคะ ลูกค้า เออ สภาพดีมากๆนะคะ แทบจะไม่ต้องทำอะไรเลย ลูกค้าแค่รอขัดอย่างเดียวนะคะคันนี้ เป็น baby car seat ได้นะคะ เบาะหลังสามแถวนะจ๊ะฟรีนี่ลูกค้าใครต้องทำแบบนี้ แล้วก็นี้ใช่ไหม
ดึง
แล้วมันก็จะเด้งขึ้น
ดึงไม่ได้ต้องลาก
ฮะ
ลากอย่างเดียว อืม
เด้งไม่ได้
ดึงไม่ได้
โอเค ลูกค้า มันก็จะเป็น step ประมาณนี้นะคะ คนจะเดินเข้าไปนะคะ ก็เดินเข้าไปข้ามมันไปนะคะ ก็สำหรับแถวสามนะ แพทว่าก็เหมาะสำหรับเด็กๆนะคะ หรือว่าถ้าใครไม่มีเด็กๆสมาชิกในบ้านไม่เยอะนะคะ ลูกค้าก็พับค่ะ พับไว้วางของค่ะ แพทว่านะ อันนี้ก็พูดกันตามแบบตามจริงๆนะ อ่ะ ตรงนี้นะคะ จะมีปุ่มเลื่อนอยู่ด้านล่างนะคะปึ๊บ นี้ อ่ะ มันสามารถปรับเอนได้ อันนี้คือสุดแล้วนะคะ ฮะ
เราจะไปนั่งระหว่างแก้วเนี่ย
เออ หรือว่าใครจะนั่งแบบนี้ แล้วก็อันนี้ไว้วางของนะ
คือมานั่ง เก๋ๆ
นี่นะลูกค้า หรือว่าจะนั่งคนเดียวใช่ปะตรงนี้ก็วางแก้วได้ เออ เก๋ๆนะ วางแก้วได้ ตรงนี้ก็วางของจะนอน นี่ข้างหลังตรงนี้ก็พับ พับได้ พับได้ ไปไหนนะ เอื้อมไม่ถึงว่ะ เราต้องดึงไง อ๋อ ไม่ต้องดึงจากข้างหลัง โอเค ตรงนี้ก็พับได้ วางของยาวๆมาได้ แล้วก็นั่งตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็วางแก้ววางของนะคะ แอร์หลังก็มีด้วย คนหลังไม่ต้องกลัวร้อนนะจ๊ะ แอร์ แอร์หลังก็มีนะคะ แอร์หลังก็มีนะคะ แล้วก็เย็นด้วยนะคะ เดี๋ยวแพทจะมาสาธิตนะคะ การพับเบาะนะคะ ลูกค้า ให้มันราบเรียบกันไปเลยนะคะ นี่แบบนี้ปึ้ง ปึ้ง
จะนอนได้ไหม อ๋อติดอย่างนี้เหรอ
เฮ้ย เราลืมเอาไอ้นั้นมาปิดให้เขา อุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่ พับไปเลย แล้วก็มี belt ด้วย นี่ ก็ยังเป็นเนินอ่ะ มันไม่ได้เรียบไปเลยนะคะ แต่ก็นอนได้นะคะ ไม่ซีเรียสก็หาพวกฟูกนะคะ อันนี้คืนเขาก่อน <laughs>
บ้านมันใหญ่กว่าสูงกว่าเดียว
เออ แต่แต่สูงกว่า มันดูแบบแข็งแรงอ่ะ มันดูสูงใหญ่เนาะ แล้วก็มันเหมือนกว้างกว่านะคะ พื้นที่การใช้สอยนะคะ แล้วอันนี้ขับสี่นะ ใครต้องการรถขับสี่นะคะ เป็นแนว SUV นะคะ ก็แนะนำเลยนะคะ ช่วงล่างดีมากนะคะ นิสสันนะคะ อยากจะบอกว่าแข็งแรงทนทานนะคะ ใครที่เป็นแบบว่า เอ่อ แฟนคลับของนิสสันนะคะ ลูกค้าเขาก็จะแบบใช้นิสสันอยู่อย่างนั้นแหละ ทั้งบ้านก็จะมีแต่นิสสันนะคะ โฟร์ wheel ด้วยนะคะ ก็ปรับเป็นโหมดแบบขับสองได้หรือขับสี่ก็ได้นะคะ โอเค ไป เดี๋ยวเราไปดูหน้าห้องเครื่องเพิ่มเติมกันนะคะ นี่นะคะ ลูกค้ามันก็จะมีปุ่มที่สามารถปิดแบบไม่ให้ไม่จำเป็นจะต้องเปิดไอ้นี่ได้นะคะ ลูกค้าหรือว่าปุ่มเปิดด้านหลังหรือไม่ไม่ให้ใครเปิดข้างหลังแบบล็อกไว้นะคะ ก็มีการถลาย มี eco mode ด้วย บอกว่าเป็นเบาะไฟฟ้า โอเค ดีนะ สภาพดีมากนะคะสำหรับคันนี้ ถ้าใครไม่เชื่อที่แพทพูดนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ แต่แพทมี inspection มีรายงานการตรวจสภาพให้ดูนะคะ อุ๊ยฟ้าแลบ ถ้าใครนะคะ ไม่มั่นใจนะคะในการซื้อรถมือสองเดี๋ยวนี้ซื้อง่ายลูกค้าเพียงแค่นะคะเข้ามาที่ RegentHome Car นะคะอยากได้รถรุ่นไหนแล้วเลือกเลยเรามีไฟแนนซ์ทุกสถาบันนะคะให้การบริการอยู่แล้วนะคะแล้วก็สามารถจัดไฟแนนซ์นอกสถานที่ให้ด้วยมีช่วยซับค่าใช้จ่ายให้ด้วยออกรถแถมเงินให้ด้วยนะคะแล้วก็ดูแลลูกค้าตั้งแต่ต้นยันจบจนลูกค้ารับรถนะคะแล้วก็บริการหลังการขายเราก็มีนะคะของแถมมีมากมายก่ายกองนะคะแถมซื้อรถนะคะมีใบเซอร์ออกให้ด้วยนะคะที่ไหนไม่มีใครทำให้หรอกที่นี่นะคะทำให้ทุกอย่างเลยนะคะลูกค้าอยากได้ชุดแต่งอยากได้จออยากได้เครื่องเสียงนะคะก็จัดให้หมดเลยนะคะโอเค สำหรับวันนี้นะคะก็เอ่อ ไม่รู้ว่าทำหน้าที่แทนน้องก๊อฟได้ดีไหมแต่ก็ทำอย่างสุดความสามารถแล้วนะคะก็ฝากติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจให้ RegentHome Car ด้วยนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะลูกค้าฝากรถของ RegentHome Car ไว้ด้วยนะคะทุกคันนะคะเราคัดสภาพมาอย่างดีนะคะแล้วก็มี warranty เกียร์เครื่องยนต์ให้ด้วยนะคะมีรายงานการตรวจสภาพนะคะรถมีของแถมนะคะออกรถแถมเงินให้ด้วยนะคะแล้วก็โปรโมชั่นเยอะแยะมากมายแบบจัดเต็มนะคะก็สำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะก็ติดต่อตามที่อยู่ด้านล่างเลยนะคะวันนี้นะคะแพทก็ขอฝากนะคะ Nissan X-Trail นะคะ สองจุดศูนย์ วี นะคะขับสี่ปี สองพันสิบหก ค่ะราคาอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะโอเคสำหรับวันนี้แพทต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ